เรียก food support มาส่งเป็นคันรถเลยที่ที่กองถ่ายก็ขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็มีโปรเจกต์มากมายตามแบบตามห้างหลายๆห้างแล้วก็รถไฟฟ้าอะไรเงี้ยเห็นแล้วแบบรู้สึกเป็นวันเกิดที่อ่าพูดตรงๆว่ายิ่งใหญ่สุดเท่าที่เคยเกิดครับผมทำครับคือจริงๆทำเป็นประจำอยู่แล้วแต่วันเกิดก็พิเศษหน่อยก็ก็ทำบริจาคเงินให้พวกโรงพยาบาลหรืออะไรตามที่เราทำเป็นประจำอยู่แล้วครับแล้วก็มีไปวัดด้วยแต่ว่าไปอีกวันหนึ่งเพราะว่าคือไปย้อนหลังเพราะว่าวันช่วงวันเกิดเราทำงานทุกวันเลยอะไรเงี้ย ใช่แล้วก็มีของขวัญวันเกิดที่แฟนๆหลายคนนะส่งมาแบบจากทั้งในประเทศต่างประเทศในกรุงเทพเยอะมากแล้วทีนี้เดี๋ยวรอวันหนึ่งนะครับที่ผมว่างทั้งวันเดี๋ยวจะ unpack unbox ทุกทุกอย่างเลยนะครับขอบคุณมากๆนะครับสำหรับของขวัญทุกๆอย่างแล้วก็คำอวยพรนะครับแล้วก็โปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่นะครับขอบคุณจริงครับ
อืมได้นับไหมคะว่าแบบกี่ชิ้นเท่าไหร่
โอ้โห จะเห็นแล้วอะไรเงี้ยอย่างออฟเนี่ยก็ซื้อเป็นกระเป๋าให้อะไรเงี้ยก็ก็จะได้เป็นของเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าบางคนที่ห่อมาอย่างดีเงี้ยเรายังยังแบบคือเราเป็นโรคที่ไม่ค่อยไม่ค่อย กล้าแกะเพราะเรารู้สึกว่าอยู่ในกล่องแล้วมันแบบมันมันเป็นกล่องของขวัญนะแล้วรู้สึกว่าการแกะมันฉีกอะไรเงี้ยเราไม่ค่อยแต่สุดท้ายก็ต้องแกะแหละครับแต่ว่าจะเป็นค่อยแกะกล่องของขวัญเนี่ย อ๋อเซอร์ไพรส์ไม่มีครับแต่ก็มีแต่ทุกคนมา happy birthday ผมเยอะมากจนวันนั้นเนี่ยคือผมถ่ายซีรีส์ใช่ไหมช่วงพักกองเบรกอะไรเงี้ยก็ต้องแบบ re story แล้วตอนแรก re ไปแบบคิดว่าเอ้ย re ดีกว่าแล้วเพื่อนก็บอกว่าถ้า re แล้วเนี่ยต้อง re ครบทุกคนนะคราวนี้แหละครับงานหินเลยคือแบบก็นั่ง re ทุกคนจนแบบ story เราแบบ เป็นจุดแบบเยอะมากจริงๆก็ขอบคุณทุกคนที่ที่โอ้โหสรรหารูปน่ารักน่ารักมา happy birthday ผมเยอะแยะเลย
แล้ววันเกิดเรา
ครับผมครับขอบคุณนะครับ <laughs> ดีใจมากเห็นเพราะว่าเราเข้าไปดูในแฮชแท็กของวันเกิดเราเงี้ยแล้วก็มีคนมามาให้ดูอย่างเมื่อกี้เพิ่งเห็นในใต้รถไฟฟ้าใต้ดินแล้วก็แต่ที่ที่ได้ไปเห็นมานะครับมีที่อามาบุญครองครับใช่พอจะหยิบมือถือถ่ายปุ๊บจบเลย <laughs> ก็เลยดูด้วยตาเปล่ากับที่แกรมมี่จะเห็นทุกวันเพราะว่าเราเราเข้าตึกบ่อยอะไรเงี้ย
ชอบไหมคะชอบทุกอันเลย
ชอบทุกอันนะครับยืนยันนะครับแล้วก็ บางอันที่เราเห็นเราอยากไปมากตรง สาทรหน่อยอันนั้นก็ใหญ่แล้วก็มีตรงเมเจอร์อันนั้นก็ใหญ่ครับเป็นแบบรอบตึกเลยสวยมากๆขอบคุณนะครับ
ส่วนน้องนิวอะคะได้มีเซอร์ไพรส์อวยพรหรือให้ของ
ก็อยู่วัน
อยู่ด้วย
คือถ่ายละครเรื่องอาหารสองถ่ายซีรีส์เรื่องคนละทีเดียวกันพอดีคือในกองก็ happy birthday เรา ในกองก็ happy birthday เรากันหมดเลยทุกคนในกองแบบเพื่อนๆหกคนแล้วก็พี่เอ็กซ์พ่วงกับเนี่ยก็เป็นวันเกิดที่ได้ทำงานอยู่กับเพื่อนๆที่เราสนิทด้วยครับ
ก็ยังได้แบบว่าอยู่ด้วยกัน
ครับผม
ใครที่อยากเห็นที่ว่าเราอยู่ด้วยกันปีนี้เราอยู่ด้วยกันเนาะ
ใช่ครับ <laughs> ทำและเป็นการทำงานด้วยครับ
แล้วน้องมีอะไรให้ไหมคะแบบ
อ่าของขวัญเหรอครับยังไม่มีครับเดี๋ยวก็รอก็รอเขาก่อน <laughs> ไม่กล้าทวง
แต่ happy birthday แล้ว
<laughs> Happy birthday แล้วครับผม
เออโอเคขอบคุณค่ะ ต้องทวงแล้วนะ <laughs>